ปากก็ดีทั้ง อืม มามาพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่ง ตำมะฮุงตำมักละกอ มีแต่พริกสดเด้อพี่น้องนี่ เอาแบบจวดๆรวด เอา อืม เอาจวดๆรวดเลยพี่น้อง ตำกินกับข้าวหนม เส้นข้าวปุ้น กับผักสดๆนะพี่น้องเอาแบบ ห่อเมี่ยงมื้อนี้ คืออยาก ใส่ปลาร้าตอนเด้อโย โอ้ยหัวหล่นน้ำลายไหล นะ ปรุงรสปรุงรสก่อน ปลาร้าต้มใส่ไปก่อน สองบวง ตามด้วยปลาร้าตัว เนี่ยพี่น้อง ปลากระดีปลากระดี ปลาร้าปลากระดี หอมห่วยๆอ่ะ พอแล้ว แนวแสบพี่น้องแนวแสบ ใส่เข้าไป น้ำตาลน้ำตาลปรี๊บ ใส่ไปจักหน่อยหนึ่งน้ำตาล มีรสชาติ ลืมซะละ ให้เปรี้ยวๆเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง เขียมะเขีย เขียแก่ใส่ตัวนี้ แก่ให้กินพร้อมหมูพี่น้อง เยอะๆก่อน ลืมน้ำปลา น้ำปลา น้ำปลา หน่อยหนึ่งพี่น้อง ยั่วๆให้มันเข้ากัน มะเขือเทศ มะเขือเทศได้มะเขือเทศใหญ่เด้พี่น้อง ถั่วฝักยาวใส่ลงไป อุ้ยเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง หอมห่วยห่วย เบิ่งเอาพี่น้อง ชิมน้ำชิมน้ำก่อน แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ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 พี่น้อง ใส่เส้นใส่เส้นปึ๊บนี่ เอา ตำได้หลายรสพี่น้อง ตักมันเต็มโคกนี่แหละ เนี่ย อุ้ยหอมครับพี่น้องเอ้ย หอมห่วยห่วยแบบนี้ สิบมะละกอก็ได้กาดเลย ฝานเองตำเองกินเอง อุ้ยตอนปลาร้าพี่น้องเอ้ย อุ้ยหอมปลาร้า ปลาร้านัวนัวครับพี่น้อง เฮาตำสิเฮารู้มือเลยเด้อพี่น้องว่ามันโอเคเนี่ย คล้ายๆว่ามันมันชินแล้วเนาะ รสชาตินี่แบบนี้กิน มือเฮารู้เลย นี่ รู้เลยพี่น้องว่ามันโอเคนี่ โอ้ยตำบักหุ่งแม่ โคตรแต่ว่า อืม สุดยอดสุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมเตรียมใส่จาน นะเตรียมใส่จานเลยพี่น้อง อุ้ย ไหนสิกินหมดพี่น้องมาซอยกันกินเด้อ บัดทีนี้ เต็มจานหมกบุก นี่บัดนี้พี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ ได้สิกินหมดพี่น้องนี่ แม่นี่ หน่อไม้ต้มเนี่ยเอา ใส่เข้าไปหน่อไม้ต้มสดๆพี่น้อง โรยด้วยกุ้งสด เฮ้ยปั่นนี่พี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นข้าวปุ้น เพียพี่น้อง จังคักวันนี้แป๊ะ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 พี่น้อง ไปแซ่บๆน้องกันบัดนี้ไปเลยครับไปเลยครับไปเลย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศต่างแดนหรือในประเทศ มาพอกันมื้อนี้ก็ได้ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง กินกับข้าวหนมเส้นข้าวปุ้นผักสดๆหน่อไม้ต้ม ผักบุ้ง เพียผักอยู่พี่พี่น้อง ที่ห่อกินแบบเมี่ยงเลยนะ บ่กินข้าวนี่ ตำปลาร้านัวๆแซ่บๆพี่น้อง มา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 เด้อพี่น้อง บ่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว สวยเลยพี่น้อง เอาก่อนเบิ่งก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงแรงใจผมและคือเก่าเลยพี่น้องจังใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ห่อแซ่บๆรสนี่ คำแรกแหกหมานก่อนพี่น้อง เสร็จละ คำแรกแหกหมาน นี่ กุ้ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอดพี่น้องสุดยอด แซ่บ ไม่ต้มไม่ไม่เนี่ย เดี๋ยวน้ำไม้กินกับไอ้นี่เผ็ดเด้ๆพี่น้องแล้วก็ ขนมจีน ข้าวปุ้น ใส่น้อตอนปลาร้า อู้นี่ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ตอนปลากระดี อืมบานนะ ปลากระดีครับ อืม หมดเท่านั้น กินแบบนี้พี่น้องจังแซ่บ กุ้ง โอ้ คือสีม่วงๆบ่พี่น้อง มันฝนมันตก มันขึ้นก็ตกเด้พี่น้อง นี่ก็ตกลิ้นทิ่มซีมซีอยู่เนี่ย มันตกให้ท่วมเลยบ่ประเทศไทยเนี่ย หาของโปรดพี่น้อง ปลาร้าเนาะ เผ็ดพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ครับครับ เกือบหมด เหลืออยู่นิดนิดหน่อยหน่อยพี่น้องเกือบหมดเกือบหมด เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เหลือบ่หลาย ตำหน่วยหนึ่งเนาะพี่น้องหุง กินหมดกับ พาน้องไปเล่นวัดคือเจ้าว่าแหละ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจะได้อะไร เมนูง่ายๆเมนู ส้มตำหรือตำบักหุ่ง แกมผักสดแล้วก็หน่อไม้ต้มหน้านี้มันหน้าหน่อไม้เนาะพี่น้อง ฝนตกหน่อไม้แตกซื้อก็เจ้ามาดอกไม่ได้ไปหาพี่น้อง ซื้อมาใหม่ๆสดๆนี่แล้วมาต้ม เอง ก็เลย ได้ อรรถรสเนี่ยหวานแซ่บเพราะว่ามันสดพี่น้อง แล้วก็แกมผักสดๆเปียกผักก็เหลือไหลพี่น้องข้างล่างเปียก ผัก สลัดหอม คือสลัดอิหยังบุ แต่แซ่บผักนี่แซ่บพี่น้อง ก็ผักบุ้ง <coughs> เอา สำหรับมื้อนี้ก็ ช่องแก่นกินชมต้องขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศต่างแดน ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจคือเก่าที่เขามาช่วย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจคือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องกล่าวคำว่าจากลาไปก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ